เวลาก็หยุดวะ ถ่ายไปหยุดพอนั้นก็หยุดได้
วันนี้เราจะมากินแกงคั่วปลาดุกกันที่เราเลี้ยง กินได้แล้ว ตัวโตแล้วเนี่ย
ที่เราขุดดินกันวันก่อนนะ
ใช่ที่เดือนที่แล้วเราขุดคลองใส้ไก่กัน
นั่นแหละแบบนี้ก็เห็นไหม
ภายในเดือนกว่าตัวโตแล้วเนี่ย
เดือนเดียว เดือนเดียว ปลาดุกเลี้ยงบ่อดิน ให้กินแหน
เลี้ยงบ่อดินตามธรรมชาติ
ให้กินแหนแดงให้กินแหนที่ไปตักมานั่นแหละ เห็นไหม แป๊บเดียว ถ้าเนี่ยช่วงโควิดถ้าเราอยู่บ้านไม่ทำอะไรนะ กลับไปบ้านนอกนะกลับไปบ้านนอก ไปทำกิจกรรมว่างๆนะเราทำของแบบนี้นะเตรียมไว้ สามารถเลี้ยงชีวิตได้ แค่เดือนเดียวปลาดุกโตขนาดนี้ลงทุนตัวหนึ่งแค่
บาท50
บาท50 ตังค์ ซื้อหวานนิดนึงให้หาแหนแดงให้มันนิดนึงเราก็สามารถอยู่ได้แล้วในช่วงโควิดในช่วงวิกฤตของชีวิตนะ
กับลงแรงขุด
เราไปทำแบบนี้ได้แล้ว เนี่ย เดียวเดือนเดียวเราสามารถเอามาแกงได้แล้ว อยู่เวลาว่างๆนะเราลองทำดู แค่เดือนเดียวนะตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะ ได้นะ เนี่ยไม่คิดว่ามันจะได้กิน แต่พอไปไปมามาดูสิแค่เดือนเดียว ปลาดุก นี่ถ้าอีกเดือนหนึ่งจะโตขนาดไหน
ปลาดุกกับกบ เอ้ย ปลานิลกับกบเรายังไม่จับ เราจับปลาดุกก่อน
เนี่ยวิธีการทำปลาง่ายๆได้มาปุ๊บจับปุ๊บนะ ตัดหัวออก
เอาดีมันออกเลยนะ
ปุ๊บนะ เหงือกปลา เหงือกปลาเราไม่กิน เนี่ยเราเอาตรงนี้ แล้วก็ เอาตรงนี้ออก เคยทำตอนเด็กๆ แม่ใช้ให้ทำปลาเราก็ทำเป็น
แต่ไม่เคยทำให้เมียกินเลย นี่ครั้งแรกทำให้กินได้กินฝีมือแล้ว
ปึ๊บ
<laughs>
เราก็ทำกับปลาดุกที่เราเลี้ยงไง นิดหนึ่งนะปึ๊บ เพื่อที่จะให้ เครื่องแกงมันเข้าเนื้อ ปลาเองเราทำกิน นั่นตัวโตได้ ทำกินเองเราทำตัวโตได้ปึ๊บหลังจากที่เราตีหัวมันแล้ว ตีหัวมันเสร็จปุ๊บเราก็เอาเมือกมันออกนิดนึง
เดี๋ยวล้างน้ำเกลืออีกทีหนึ่งล้างเมือกล้างคาว
แล้วก็สับเงี้ยงสับหนวดออก แต่อย่างที่เขาทำขายนะก็ไม่เอาพวกนี้ออกหรอกเพราะมันจะทำให้ดู ตัวปลามันเล็ก แต่อย่างเราทำเนี่ยเราทำปุ๊บ ยิ่งเมื่อก่อนปลาที่ในป่าพรุที่บ้านที่เขากางมองได้ ปลาพวกนี้นะ นี่ถือว่ายังเล็กมากๆ ปลาในป่าพรุที่เขาธรรมชาติจริงๆตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่ ได้ทีเป็นกระมังใหญ่ๆเลย ไปกางมองมาเนี่ยขี้มันออก ปึ๊บ
ระวังมีดบาดมือ
เนี่ย ให้เข้าเครื่อง เวลาแกง มันจะได้เข้าเครื่องหน่อยถึงเครื่อง
นี่7 ตัวนะนึกว่า6 ตัว
เจ็ดอ่ะ
เออ
ตีตัวหัวเละเลย
เอากลัวมันไม่ตาย
นี่อย่างที่เขาทำขายพวกนี้ก็หมด แต่ถ้าดูเนื้อเยอะๆ <laughs> ความจริงใส่ไปก็รก คนซื้อไปก็เขี่ยออกกินไม่ได้ เนี่ย
ขี้ปลาแบบนี้ทำปุ๋ยหมักเนาะน้ำหมัก
เราทำได้หมด
น้ำหมักปลาได้ทำได้
เดี๋ยวนี้
ถ้ามีเยอะๆทำได้ แต่นี่เรามีถังหมักทำปุ๋ยไว้แล้วเราก็เอาลงถังหมักได้นะ พอมันถึงเวลาเราก็เอาไปใส่ ต้นไม้มันก็งาม
เนี่ยถ้าใคร เจอวิกฤตไม่ว่าวิกฤตอะไรไม่ว่าวิกฤตจาก โรคภัยไข้เจ็บอะไรก็แล้วแต่ลองไปทำดู ลองไปทำดูช่วงเวลาสั้นๆ ช่วงเวลาสั้นๆเราถ้ามีบ่ออยู่แล้วเราก็ไม่ต้องขุด เราแค่ซื้อปลามาซื้ออะไรมาปลูกผักปลูกหญ้าอยู่บ้านเนาะชีวิตเป็นสุข เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลา เราชอบปลาไหนเราก็เลี้ยงปลาตัวนั้น อยากกินผักชนิดไหนเราก็ปลูกชนิดนั้น เหลือ เราก็แบ่งปัน ญาติพี่น้อง เวลาเราไม่มีญาติพี่น้องก็จะเอาของอย่างอื่นมาให้เราเราก็ให้พี่น้องไป มันต้องแบ่งปันกันแบบนี้ในช่วงวิกฤตโควิด หรือวิกฤตของชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน บางคนถือว่าเป็นโอกาสก็ได้ช่วงโควิดแบบนี้ นั่นแหละพอเจออะไรก็แล้วแต่กลับไปบ้านไปพักผ่อนไปพักสมอง แล้วก็ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำ อยากทำอะไรเราก็ลองทำดู หาประสบการณ์ในชีวิต แต่สิ่งหนึ่งนี่แหละเลี้ยงปลาอย่างน้อยเราก็ได้กินแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
แป๊บเดียวนะ
ทำปลาแป๊บเดียวทำเป็นอ่ะ
เดี๋ยวเอาใส่ถ้วยเปื้อนนะเดี๋ยวไว้ใส่ลงถังหมักนู่นไงนู่นไง
เนี่ย
ไว้ลงถังหมักไว้เป็นปุ๋ย
เนี่ยมันมีประโยชน์ทุกอย่างอ่ะ อยู่ที่ว่าเรา
แล้วมันทิ้งมันก็กลายเป็นขยะเหม็นเน่าเปล่าๆเราเอาไปลงถังหมักมันก็จะไม่เน่า
อันนี้
อันนี้ไม่ต้องล้างวางไว้ก่อน
การ
ล้างแต่เขียง
แค่นี้แหละ
เดี๋ยวหยุดไว้ก่อนหยุดวิดีโอไว้ก่อน โอ้น่ากินเหมือนกันนะเนี่ยปลาเลี้ยงธรรมชาติ
เดี๋ยวจะทำ
บ่อดิน
ตอนสุกแล้วให้ชูให้ดู
หยุดไว้ก่อนนะ ล้างน้ำเกลือกี่ครั้งแล้ว
ล้างสองแล้วล้างอีกสักครั้งหรือเปล่า
ล้างอีกครั้งหนึ่ง เนื้อสวยแล้ว ล้างไปเลยเยอะๆจะได้ไม่คาว
ทำกินเองไม่ต้องทำให้สะอาด มันไม่คาว พอไม่คาวมันก็น่ากิน ไม่ว่าอะไรถ้าเราทำกินทำให้สะอาดไว้ก่อน ถ้ามันไม่คาวมันก็ดี
ล้างน้ำเปล่า
อ๋อ
ตะแคงไว้ในหม้อนั้นแหละให้สะเด็ดน้ำ ก็มา ลงเตรียมลงกระทะกัน ล้างมือซะตัวเอง เอากระทะไหนดีเอากระทะนี้ดีกว่า นิ่งๆเดี๋ยวคนดูเวียนหัว ให้กะทิร้อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใส่พริก
แกงปลาดุก ก็ต้องตำก่อน ต้องเคี่ยวกะทิให้แตกมันนิดหนึ่ง
น้ำร้อนอ่ะล้างกล่องกะทิ
ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ